ค่ะสวัสดีแฟนเพจ สวัสดี แฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบ ทีนี้แม่บัว ก็จะทำการเอา กบขึ้นไฟแล้วนะคะ จะเอาตามกบขึ้นไฟแล้วนะคะ หลังจากเสียบเสร็จแล้วค่ะ เสียบเสร็จแล้วก็จะทำการ ขึ้นเตาค่ะ ขึ้นเตาย่าง นี้นะคะ ไม่มีแดดค่ะ ไม่มีแดดก็ต้องทำแบบนี้ละค่ะ ไม่มีแดดก็ต้องทำแบบนี้ นะคะ ก่อถ่านไว้ข้างล่างค่ะ ก่อถ่านไว้ข้างล่าง ก็เอากบเขียดขึ้นข้างบน วิธีแก้สถานการณ์ของคนโบราณ คนโบราณที่มีปลา ที่ได้ปลามาเยอะๆ มันไม่มีแดดตาก ก็ต้องแก้สถานการณ์แบบนี้ค่ะ คือ สุมไฟ นะเอามาย่างข้างบน จะได้แห้ง จะได้เก็บไว้กินนานๆ นะคะ แม่บัวก็เคยอยู่แบบ โบราณแบบชนบทผ่านมา จำได้ที่พ่อแม่เคยทำไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยค่ะ แม่บัวก็ทำเป็น อันนี้เป็นการ อันนี้คือเขียด เป็นกบ เพราะว่าเราไม่มีที่ขังขังไว้นานมันตายค่ะ ก็ต้องเอามาทำแห้ง ทำแห้งไว้กินกัน ทำแห้งไว้กิน ทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ วิธี วิถีชีวิตของชาวบ้าน วิธีเก็บอาหารไว้กินนานๆค่ะ ก็ทำแห้ง ทำเป็นปลาแห้ง อันนี้เป็นเขียดตากแห้งค่ะ เขียดตากแห้ง ตากให้แห้งแล้วเอาไปทอด อร่อยกรอบมันค่ะ นี่ขนาดคนไทยเขายังอยากกินนะคะ ไอ้ที่แม่บัวทำให้นี่ จะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง เพิ่งจะโทรมาคุยกับแม่บัว โทรปุ๊บ คุยกันก็ถูกคอ ก็คุยนั่นคุยนี่ คุยถึงอดีตเก่าๆ ก็เลยพูดไปว่า เอาตอนยังเล็กยังน้อย เขาเคยไปอยู่บ้านนอก เขาเคยได้กิน เขาก็เลยอยากกิน แม่บัวก็เลยอาสาทำให้ อาสาทำให้ ใจดีมาก พอได้คุยกับแม่บัวปุ๊บ ครั้งแรก ขอที่อยู่เบอร์โทร เบอร์บัญชีแม่บัว โอนเงินมาให้พันห้า บอกสงสารแม่บัว แม่บัวแก่แล้ว แต่อยู่คนเดียวช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ค่อยได้ คุยถูกใจถูกคอ โอนเงินปุ๊บ พันห้า ช่วยเหลือแม่บัว เป็นคนขี้สงสารคน เป็นคนใจบุญ ชอบช่วยคนค่ะ เป็นคนไทยเมืองกรุงเทพค่ะ พอคุยรอบสอง คุยกันไปคุยกันมา หกทุ่มค่ะ ถึงได้รู้ว่าชอบกินกบกินเขียดนี่แหละค่ะ แม่บัวก็เลยอาสาทำให้ อยากกินแกงกบด้วย อ่า แกงกบเดี๋ยวแม่ทำให้ ซื้อกบมาแล้ว สองกิโลครึ่ง อยากกินกอย อ้าว กอยบ้านแม่บัวก็มี ฟักทองก็มี กอยก็มี แม่แม่บัวก็จะได้ส่งกอยไปให้เขากับฟักทอง เงินก็เงินของเขานั่นแหละค่ะ ซื้อ ของเขาซื้อ คอยดูตอนแห้งนะคะ เดี๋ยวแม่บัวจะไลฟ์สด ค่ะ ตอนนี้เพิ่งเอาใส่ใหม่ๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ